เชี่ยนักวิทยาศาสตร์แม่งผ่าสมองคนเป็นซึมเศร้าออกมาเว้ยแม่งเจอแต่ซากปรักหักพังแล้วก็ร่องรอยของการทำสงคราม ก่อนอื่นนะต้องรู้จักความเครียดก่อนเว้ยระบบที่มันจัดการความเครียดภายในสมองเราอะเรียกว่า HPA axis หรือจะเรียกว่ากระทรวงมหาดไทยก็ได้เพราะว่ามันเป็นระบบที่เอาไว้ตอบสนองต่อสิ่งเร้าที่มันเข้ามาแล้วไม่ดีต่อตัวเราว่าเราจะตอบโต้มันกลับไปยังไงมันก็จะเริ่มต้นที่ไฮโปทาลามัสก่อน นะพอมันมีความเครียดเข้ามา มันจะส่งสัญญาณไปให้ที่อะมิกดาลา อย่างเช่นเราขี่มอไซค์ไปแล้วมันมีคนมาปาดหน้าเราแล้วเราเบรกฉุกเฉินอย่างเงี้ยเบรกกระทันหันเนี่ยหัวโขกเลย โกรธไหมมันโกรธอยู่แล้วมันเข้าอะมิกดาลาอะมิกดาลาปุ๊บส่งสัญญาณไปให้ไฮโปทาลามัส ไฮโปทาลามัสอ่ะมันก็จะเป็นตัวสั่งการ ว่าภัยคุกคามที่เกิดขึ้นตรงเนี้ยมันเป็นระดับมากหรือระดับน้อยมันก็จะทำการส่งสารไปให้กับ pituitary gland อันนี้เหมือนนายร้อยนะก็คือเป็นคนหน้าที่ส่งสารอย่างเดียวรับคำสั่งจากนายแล้วก็ไปบอกพวกพลทหาร พอมันส่งสัญญาณ pituitary gland ปุ๊บมันส่งสัญญาณมาที่ต่อมหมวกไตนะ อันเนี้ยหรือเรียกว่า adrenal gland นะต่อมหมวกไตมันก็จะทำการหลั่งสารคอร์ติซอลที่เป็นไขมันออกมาเนี่ยหลั่งสารคอร์ติซอลคอร์ติซอลเนี่ยขอเรียกมันว่าพลทหารก็คือคนที่ถือปืนออกไปรบ นะ บอกคอร์ติซอลว่าเฮ้ยตอนนี้มีภัยคุกคามว่ะกระจายตัวออกไปในสมอง ให้ครบทุก area เลยนะเพื่อทำการล็อกดาวน์ เราสังเกตเวลาเราโกรธอ่ะเราจะรู้สึกว่าเราคิดอะไรไม่ออกเลยมันจะรู้สึกอยากลงไม้ลงมืออยากตอบโต้อย่างเดียวใช่ไหมเนี่ยพอสารมันกระจายไปทั่วสมองปุ๊บ สัญญาณ ว่าเราจะทำอะไรตอบโต้กลับไปอ่ะไม่ว่าเราจะแบบเบรกกระทันหันปุ๊บด่าเลยไอ้ เฮียหรือไอ้หวย ขึ้นอยู่กับ สมองสองตัวนี้ prefrontal cortex สมองส่วนหน้าว่าเป็นคนที่มีการยับยั้งชั่งใจมากน้อยแค่ไหนและ anterior cingulate cortex เป็นการตอบโต้ตัวเนี้ยมันจะเป็นการสั่งการว่าเราจะตอบโต้กลับไปด้วยวิธีใด ถ้าสมมติว่า prefrontal cortex เราอ่ะมันแข็งแรงอยู่แล้วใช่ไหมมันก็จะอาจจะบอกว่าเอ้ยไม่ต้องตอบโต้อะไรหรอกเดี๋ยวเรื่องมันก็ผ่านไปมันขี่มอเตอร์ไซค์ไปเราขี่ไปเอาว่าไม่เจ็บเราก็รอดแต่ถ้าเราเป็นคนที่มี prefrontal cortex ไม่ดีพอก็คือเป็นคนยับยั้งชั่งใจควบคุมอารมณ์ไม่ค่อยเก่งอ่ะมันจะส่งสัญญาณไปบอกตัวนี้เลย เอาไงดีวะถ้าเราเป็นคนที่เรียนรู้พฤติกรรมที่รุนแรงมาตั้งแต่เด็กโดยการชอบด่าชอบทำร้ายชอบทำนู่นทำนี่ที่มัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่มันรุนแรงอ่ะ ไอตัวเนี้ยจะเป็นคนประมวลผลเลยว่าอ๋อโอเค เราเคยตอบโต้แบบนี้ดังนั้นเราก็ตอบโต้แบบนั้นกลับไปอย่างเช่นถ้าเราเป็นคนที่แบบเป็นคนชอบด่าชอบอะไรเราจะด่ากลับไปทันทีเลยเว้ย สมมติว่ารถเบรกเอียดปุ๊บเราด่าทันทีเชื่อไหมวินาทีที่เราด่ามันคือการทำงานของสมองที่แม่งวนๆๆกันอยู่อย่างเนี้ยพอเรา จบเรื่องนี้แล้ว สมมุติว่าเบรกปุ๊บเราอาจจะว่าอาจจะทำอะไร แล้วคราวเนี้ย ไอ้คู่กรณีมันขี่ไปแล้ว แล้วเราก็ ออกไปแล้วใช่ไหมเรื่องจบ เราจะสังเกตความเครียดเราอ่ะจะค่อยๆลดลงลดลงลดลงเรื่อยๆเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าคอร์ติซอลที่มันไปอยู่ในสมองเราอ่ะ ไฮโปทาลามัสมันสั่งว่าโอเคภัยคุกคามผ่านแล้วนายทหารกลับเข้ากรมได้ กลายเป็นว่าในแต่ละชิ้นส่วนในสมองเราตอนเนี้ยมันก็จะไม่มีคอร์ติซอลอยู่แล้ว มันก็ไม่มีการสู้รบอะไร มันก็จะกลับมาเป็นปกติ คือถ้าจะให้มันเป็นซึมเศร้า มันก็คือเรื่องความเครียดนั่นแหละ แต่บอกเลยว่ามันคือความเครียดที่เราไม่สามารถตอบโต้มันได้ และเราก็สะสมคอร์ติซอลไปเรื่อยๆ ระบบมันทำงานอย่างนี้ ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ พอ adrenal gland อ่ะ มันสั่งให้คอร์ติซอลไปประจำจุดในสมองเราทั้งหมดนี้ใช่ไหม แล้วพอมันจบเรื่องอ่ะ มันก็ถอนกำลังออกเท่ากับคอร์ติซอลในสมองเราก็จะไม่มีแล้ว แต่การเป็นซึมเศร้าอ่ะ มันคือการที่คอร์ติซอลมันไปกระจายอยู่ทั่วสมองเราอ่ะ กระจายอยู่อย่างนี้ใช่ไหม แต่ทีเนี้ย มันไม่มีการตอบกลับเลยเว้ย มันไม่มีการแบบว่า reaction กลับไป ไม่ว่าจะด่าหรือจะปล่อยผ่าน มันไม่มีการ take action อะไรเลย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะคนที่มาทำให้เราเครียดหรือเป็นภัยคุกคามเราอ่ะ เราตอบโต้เขาไม่ได้เว้ย อ่ะ นึกภาพเราตอบโต้ใครไม่ได้หนึ่ง พ่อแม่ เวลาพ่อแม่ตีเรา ทำร้ายเราบ่อยๆ ตั้งแต่เด็กเลยนะ หรือว่าเราด้วยคำพูดแย่ๆ ดูถูกกดเหยียดหยามเราตั้งแต่เด็กอ่ะ มันคือการที่สมองเรามองว่าพ่อแม่คือภัยคุกคาม มันจะมีคอร์ติซอลเต็มนี้เลยนะ แล้วทีเนี้ย พอเราตอบโต้กลับไปไม่ได้ เราปล่อยผ่านไม่ได้ ไอ ไฮโปทาลามัสนายพลบอกว่า งั้นอยู่ตรงนั้นแหละ ไม่ต้องถอนกำลังออกมา ถือว่าภัยคุกคามยังอยู่ แล้วพอพ่อแม่มา ทำอะไรแย่ๆกับเราซ้ำๆอ่ะ นายพลบอกเฮ้ยภัยมาอีกแล้วอ่ะกูส่งคอร์ติซอลไปอีกอ่ะส่งมันไปอีก แล้วถ้าทำอย่างนั้นอ่ะสะสมมาเป็นสิบสิบปีอ่ะเราคิดว่าคอร์ติซอลสีน้ำเงินอ่ะมันจะเยอะแค่ไหนในสมองแล้ววะ ลองนึกภาพดิ คนที่เป็นซึมเศร้าอ่ะถามว่า เขามีปัญหาอะไรในสมองบ้าง เชื่อไหมแต่ละคนมีปัญหาไม่เหมือนกัน เพราะอะไร ไม่รู้ว่าคอร์ติซอลมันไปกองอยู่ตรงไหนเยอะ ถ้าคอร์ติซอลมันไปกองอยู่ตรง cerebellum เยอะ แล้วถ้า prefrontal cortex มันไม่ทำงานการยับยั้งชั่งใจอะบางทีอ่ะเกิดอาการซึมเศร้ามีคนมาพูดว่าเราในคำพูดที่พ่อแม่เคยมาว่าเราไว้อะ cerebellum คือการเคลื่อนไหวใช่ไหมเราอาจจะตอบกลับโดยการหยิบอะไรก็ได้ขึ้นมาทำร้ายกลับทันทีโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยว่าเราเป็นคนทำอ่ะ เข้าใจไหมมันเป็นระบบอัตโนมัติเลยเพราะว่าเราไม่สามารถควบคุม cerebellum ได้ หรืออีกกรณีหนึ่ง เคยเห็นนะคนที่แบบเป็นซึมเศร้าแล้วคิดวนๆคิดอยู่นั่นแหละว่าทำไมเขาทำกับเราอย่างนี้เราทำไม่ดีพอหรออะไรเงี้ยเพราะว่าสมองส่วนหน้ากับ anterior cingulate cortex อะตัวเนี้ยมันทำงานแบบ error error ก็คือหาเหตุผลไม่ได้สักทีพอหาเหตุผลไม่ได้ก็ไม่รู้จะตอบกลับยังไงเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าตอนเด็กเวลาเราโดนด่าโดนทุบตีมากๆอะ เราก็จะไม่รู้ตอบกลับยังไงเราไม่รู้จะทำให้เรื่องนี้มันดีขึ้นได้ยังไงมันก็จะคิดวนๆไปอย่างนั้นนะแล้วพอมันเป็นเรื่องอื่นพอมันมีแฟนมีความรักอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมาเจอเรื่องถูกทำร้ายจิตใจบางทีมันไม่พูดเว้ยแต่มันก็คิดวนๆเพราะมันก็ไม่รู้จะตอบกลับยังไงจริงๆแล้วคราวเนี้ยพอ คอร์ติซอลมันอยู่ในสมองเรามากๆตัวที่มีปัญหามากๆเลยก็คือเรื่องของฮอร์โมน เซโรโทนินนอร์ฟิเนฟรินแล้วก็โดปามีน3ตัวเนี้ย ฮอร์โมน3ตัวเนี้ย มันจะสวิงอยู่อย่างนี้เลยนะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เดี๋ยวควบคุมอารมณ์ได้เดี๋ยวควบคุมอารมณ์ไม่ได้ เขาถึงให้เราต้องไปหาหมอที่เป็นซึมเศร้าเพื่อกินยาแต่กินยามันก็สามารถแก้ได้อย่างเดียวก็คือปรับฮอร์โมนให้มันคงที่ให้มันสมดุลแล้วให้เรารู้สึกฟินๆแล้วเราก็ผ่านเรื่องนั้นในวันนั้นไปได้บางคนกินเป็น10 ปีมันก็ยังไม่หายเพราะอะไรรู้ไหม มันไม่ได้ไปแก้ตรงไฮโปทาลามัส ศูนย์บัญชาการไม่ได้สั่งให้กองกำลังถอนกำลังออกมาเพราะเรารู้สึกว่ารอบตัวเรามันยังมีภัยคุกคามอยู่โดยเฉพาะคนที่เราจำไปแล้วว่าเขาคุกคามเรายังไงไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่เพื่อนร่วมงานอย่างเพื่อนร่วมงานเงี้ยคือเขาทำผิดอ่ะเราก็ไม่สามารถจบเรื่องได้โดยการบอกเฮ้ยมึงอ่ะแย่ว่ะมึงลาออกไปเลยมันทำไม่ได้ไหมเราก็ต้องอยู่กับเขาไปซ้ำๆหรือบางทีแฟนก็เป็นคนทำให้เราเป็นซึมเศร้าอย่างเงี้ยแต่เราก็ต้องอยู่กับมันตลอดอย่างเงี้ยเราก็ไล่มันออกจากบ้านยกเว้นเราก็เลิกกับมัน มันก็ทำให้เราเป็นซึมเศร้าได้ดังนั้น ตัวไฮโปทาลามัสอ่ะมันจะจำเลยนะใครมีหน้าไม่ใช่ใครเป็นคนที่ทำให้มึงเป็นซึมเศร้าพอคนนั้นกลับมาระบบแม่งจะส่งทหารไปให้เรารู้สึกเครียดตั้งแต่วันแรก อย่างกูเป็นตอนแต่ก่อนกูเป็นเพราะว่าคนที่ทำให้กูเป็นซึมเศร้าคือพ่อ เพราะว่าตอนเด็กกูโดนตีโดนอะไรเยอะ ทุกครั้งที่แบบมีพ่อโทรมาหรืออะไรอ่ะเชื่อไหมหัวกูร้อนเลยเว้ย คอร์ติซอลกูทำงานอ่ะเพราะกูรู้สึกว่าพ่อเป็นภัยคุกคามเว้ยแต่ตอนนี้ไม่เป็นแล้วนะตอนนี้พ่อกูเป็นคนที่ดีมากๆคนหนึ่งอยากให้เขากลับไปเลี้ยงกูตอนเด็กมากเลยพ่อกูตอนเนี้ย <laughs> ไฮโปทาลามัสถอนตัวพ่อกูออกจากภัยคุกคามมาแล้ว <laughs> ดังนั้นคราวเนี้ย เราต้องแก้ด้วยไฮโปทาลามัสหนึ่งทำให้ตัวเองรู้สึกเห็นค่าในตัวเองก่อนให้สมองมันอ่ะกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งเอาแค่ตัวเราเองสองเอาตัวเองออกจาก คนที่เป็น พาหะที่ทำให้เราเป็นซึมเศร้าเพื่อให้ไฮโปทาลามัสอ่ะมันไม่ต้องหลั่งสารคอร์ติซอลเพิ่ม เข้าใจไหมไม่ได้หมายความว่าลดนะให้มันมีสารคอร์ติซอลที่ไม่เพิ่มก่อนแล้วเราค่อยไปทำจิตใจเราให้ดีขึ้นไม่ว่าจะไปเป็นปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิอยู่กับธรรมชาติไปเที่ยวหรืออะไรก็ได้ที่ทำให้เรารู้สึกดีอ่ะ จนกระทั่งคนเหล่านั้นที่ทำสงครามกับเราไว้เขากลับมากลายมาเป็นคนที่ดีขึ้นแล้วไม่เป็นพิษต่อเราหลังจากนั้นคือที่บอกว่าถ้าจะยุติสงครามยุติยังไง หนึ่งยุติที่ตัวเองไม่อยากทำสงครามแล้วสองคนที่เคยเป็น คู่รบกับเราอ่ะมึงต้องยุติสงครามด้วย เราต้องกลับไปค้นหาตัวเองนะว่าใครเป็นคนที่ทำให้เราเป็นซึมเศร้าเราต้องไปเปลี่ยนคนนั้นบางทีแบบมันก็เปลี่ยนไม่ได้จริงก็เลี่ยงคนคนนั้นไป ถ้าอยากเลี้ยงลูกให้มีคุณภาพโดยไม่มีอาการซึมเศร้าหนังสือเล่มนี้อธิบายอย่างละเอียดเลย สู้ๆนะทุกคน